ผมบอกแล้วว่า ผมบอกแล้วว่า
ถวายบังคมไหมล่ะค่ะ
โอ้โหเจริญพรญาติโยมไม่ใช่ ร้องเพลงถวายบังคมด้วย เอาแล้วเจ้าเมืองมีบทนะส่งมาให้อีกแล้ว ไปจัดการทหารพม่า ไป ว่ายังไงพนักร้องคนดัง
เฮ้ย ไปยกทัพเว้ย
เออ
มีปัญหาอะไรเฮ้ยแต่ถ้ากูชนะกูเล่าให้กูโกงมึงนะ
แม่
ได้อยู่ได้อยู่หมู่เดียวครับ
อืม
หมู่ ทำอาหารเองแล้วเพื่อน
จริงเหรอ
ก็เขาจะมีเขาจะมีให้ให้ให้ทำอาหารเอง
ทำในป่าเหรอลูกหรือในในค่ายเหรอ
ในค่ายครับทำในค่าย
อ๋อ แล้วทำอะไรอ่ะทำปลากระป๋องเหรอ ทำปลากระป๋อง
เขาให้ทำแล้วมากินกัน
อ๋อ
ดีหน้าเราทำอาหารเป็น
อ๋อ
ไอ้ก็ทำเป็นเนี่ยแบกเพื่อนไปดิ แบกเพื่อน
ทำอะไรนะ
ทำอาหาร
บอลทำเป็นได้ไง
ขี้โม้อ่ะบอก
<laughs>
วันขี้โม้อ่ะบางที บอกทำข้าวผัดได้ทำไข่ดาวได้
เออแต่ แต่ป้าก็สอนเขาไง
ถามอยู่
อืม
ถามหลายรอบ
<laughs>
ถวายบังคมไหมล่ะค่ะ
โอ้โห เจริญพรญาติโยมไม่ใช่ ร้องเพลงถวายบังคมด้วย เอาแล้วเจ้าเมืองมีบทนะส่งมาให้อีกแล้ว ไปจัดการทหารพม่า ไป ว่ายังไงคณะร้องคนดัง
เฮ้ยไปยกทัพเว้ย
เออ
มีปัญหาอะไรเฮ้ยแต่ถ้ากูชนะเล่าให้กูกลมมึงนะ
อืม
ไปยกทัพ
แม่
อืม ได้อยู่ได้อยู่หมู่เดียวครับ
อืม
หมู่ ทำอาหารเองแล้วเพื่อน
จริงเหรอ
แล้วเขาจะมีเขาจะมีให้ให้ให้ทำอาหารเอง
ทำในป่าเหรอลูกหรือในในค่ายเหรอ
ในค่ายครับทำในค่าย
อ๋อ แล้วทำอะไรอ่ะทำปลากระป๋องเหรอ ทำปลากระป๋องเหรอ
ไม่รู้ครับเขาให้ทำแล้วมากินกัน
อ๋อ
ดีนะเราทำอาหารเป็น
อ๋อ
ไอ้ก็ทำเป็นเนี่ยแบกเพื่อนไปเลย แบกเพื่อน
ทำอะ ทำอะไรนะ
ทำอาหาร
บอลทำเป็นได้ไง
ขี้โม้อ่ะบอกบอกทำเป็นขี้โม้ขี้โม้แล้ว
ฮะ <laughs>
วันขี้โม้อ่ะบอกขี้โม้ บอกทำข้าวผัดได้ทำไข่ดาวได้
เออ
บอก
แต่ แต่ป้าก็สอนเขาไง
บอกว่าวานเนี่ยถามอยู่
เออ
ถามหลายรอบแล้ว
<laughs>